พระพุทธไตรรัตนายันมานีโลภะรักสีสาหัสสุขธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆญาภาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมมาบูชาสังฆาบูชาปักขีทานังวาระ จามาหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส